สบายดีจ้าปะลุง
เห็นแม่บอกสบายดีเด้อพี่น้อง นี่ซิมเบิ่งหมูหยองอัน ลองซิมหมูหยองพอวันเอามาแล้วก็อันเอี้ยนแห้งเพิ่นเอามาเพิ่นย่าง เราย่างแล้ว โรงเรียน เป็นอะไรทองหาก็เลิก
บ่ได้ต้มข้าวเปียก
เจ้าเป็นหยังคือบ่มากินข้าว
ครูให้กิน
เอ อกระแสอันหยังแสดงว่าอันหยัง
แสดงว่าได้กินข้าว
เออเออแม่นละว่า
โดย
นานคือบ่ฮ้องไป กินน้ำในครูหยัง เพิ่นให้กินน้ำข้าวแล้วเพิ่นบอก
โดย
วันนี้กินข้าวนำ
คันวันใดเพิ่นบ่ต้มก็มาค่ะเพนมาล่ะ
สบายดีเด้อจ้า
เด้อ
โดย
ข้าวเพนแล้วก็ มาโลด
เกี่ยวแหง
ยุบมาใส่ข้าวแล้วนั้น
มันบีบในนี้เนาะ กินข้าวกับอันนี้ก็แซ่บ
แซ่บเลยดูสิพา หมูหยองพอวันเอามาแล้วนี่ฮะ
กับก็ต้องติหน่อย เปลี่ยนได้นี่เนาะ
โอ้เหี่ยมัน อันนี้เพชร
เฮ้ยเฮ้ย
สีดำนี่เพชร อันนี้บ่เพชรเพชรพอดีกินมันแก้เลี่ยน อยากสมพักเนาะ ให้ผู้คนกัน เอาออกมากินบ่ทอง
โดย
มันก็ดีแล้ว
เป็นบ่ป้าทางนั้นเนาะ
ห้องมากินหลายคนบ่
มันจะข่อยแล้ว
เอาคนอื่นเขามีเฮือนหมดนัดเป็นห้องมากิน
อ๋อ
เออเพื่อนเขาอยู่ใกล้
หลายยัง เออเฮือนเขาอยู่มอนั่นคนอื่นน่ะเนาะทองเนาะ
เขาอยู่ใกล้มัน เขาเมืองเฮือนเบิกเนาะ
โดย
เลยท้องนั่น ตัดอันนั้นแน่
หลายต้น
เพิ่นเลยต้นมื้อหน้าอะไรเพิ่นบ่ต้มข้าวเปียกเลยมาโลดค่ะเพนรถไฟฟ้าแล้วบ่ต้องย่านเข้าใจบ่
โดย
มันสิโง่มันสิบ่ได้กินข้าวก็อยู่โรงเรียนอยู่บ่เฮ็ดเด้อแบบนั้นเด้อ
โดย
มื้อหน้าอะไรคันเพิ่นบ่ต้มข้าวเปียกแล้วบ่ต้องกินเพิ่นก็ได้ มาโลดมาแล้วก็ กินข้าวคาบเพนกันแล้วจังไปโรงเรียนไหมอาบน้ำแล้วเข้าใจบ่
โดย
มาโลดมื้อหน้าเด้อทองเด้อ บ่แม่นสิว่าอันเพิ่นบ่ต้มข้าวเปียกแล้วก็อยู่หิวอยู่โรงเรียนอยู่น่ะ บ่แม่นแนวใดนะ เนาะ ให้มาโลดคอยบอกนะพี่น้องบอกนางทองนะ
อยู่หิวอยู่ห้างหิวข้าวไปกินข้าว
โอ้โกโกโกย หิวได้มาแต่โรงเรียนหิวเขาเนาะทองเนาะข้อยก็ยังหิวเนี่ย
โดย
ใครนะ
เยอะมากเนาะ
ข่อย
มีสีแดงอะไรป่ะ
สีแดงอะไร
สีแดงของเอ้ยนัดก็มีเลย อยู่ถุงเจ้า
อยู่นำนางทองค่ะเด็
เออทองเอาไว้เองเด้
ไม่ได้ละ
เออเอาไว้ในไปให้เพิ่นเบิ่งรถ
ไม่ได้
แพแดงก็ข่อยก็มีขนาดถ้ายังบ่ได้ซื้อยังไปเอาของไอจอนหายตอนนั้นก็ได้
เออขนาดน้องนัดยังบ่ซื้อเลยเอาอย่างขนาดอันนั้นเอ้ยนัดเรายังเอาของไอ้จอนมาน่ะน้องนัด
บ่ได้ซื้อได้แพแดงเฮา
เพิ่นก็เขียน รายชื่อมาเพิ่นก็เขียน รายชื่อมาไอ้นัดว่าข่อยมีเด้อข่อยบ่เอา แล้วก็แล้ว เฮามีแล้วเฮาก็ บ่เอาแผ่นแดง บอกว่าเราคันเพิ่นน่ะคันเพิ่นเว้าหลายเฮาแฮงอยู่ร่วมเพิ่นเกรงใจเพิ่นสิเด้อ เอาละ เพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำหาบุญแล้ว ไฟแดงไปนัด แม่นพาไฟผ้า ไฟแดงนะของเจ้า ใหญ่อยู่เด้
ข้อยได้ไผ่แดงตั้งแต่อยู่ห้องป.3
บ่แม่นไฟแดงไฟสีฟ้า สีแดงบ่อันเขาใส่
สีแดง
โอ้ใส่สีผ้าผ้าทองนั่น
ห้องน้ำก็สีแดงแล้วบ่ได้สีฟ้า
บ่ นี่ได้แล้วก็ยาเหอะ
สีแดงไฟแดงสี่คน หนึ่งข่อยแล้วก็สองอ้ายข่อยแล้วก็ ผู้ชายสองคนในห้องนั้นป
ของพวกเจ้าใหญ่แล้วเขาขายไฟแดง
.3
เด็กน้อยเขาขายไฟผ้า
เดี๋ยวหาครูสิเปลี่ยนใหม่ให้ ไฟแดงเบิดแล้วเป็นเยาวชนเบิดละ
หน้า เป็นเยาวชนบ่ล่ะไฟแดงเบิดบ่
มีแต่ป.3 ป.2แล้วใส่ไฟฟ้า
เออแม่นแหละ ห้องนั้นอันห้องนั้นนะ
ห้องน้อย
เขาใส่ไฟผ้าห้องน้อย ใช่จะบ่นี่หมูหยอง
ครับ
หมูหยองเมื่อวันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ป.35
35,000บอกเพิ่นเขามีหยังก็รีด เขาเจ้ารีดไอ้นั่นน่ะรีดให้มันเรียบๆไป มันก็มีค่าเท่ากันนั่นแหล้วของเอาแล้วเขามีเลยเด้ 5,000เก็บไว้นั่นไว้นี่ ซื้อหยังก็ได้มัน
เมื่อวันจันทร์ครูก็เก็บเงินมา2,000
เออเอาโลดนะ2,000ค่าหยัง
ค่าน้ำ
เออ อันนี้สิให้เพิ่นตอนนั้นเด้อ
ออกเงินกันซื้อน้ำมากิน
บอกข่อยเด้อข่อยจะให้เงินดอก
เด้อ
บอกโลด ต้องเก็บเงิน ออกเงินกันซื้อน้ำดื่มบ่
เด้อ
ออกโลดเด้อ
ครูก็บ่ให้กินน้ำครูบ่ให้กินน้ำธรรมดาแต่กี้กิน
เออเดี๋ยวนี้บ่กินน้ำบาดาล
ครูยันเป็นนั่นเป็นนี่อะนะ
เป็นนิ่ว
ยันเป็นเหนียว
พาจะไปกินน้ำบาดาล
ก็เลยครูก็เลยเก็บเงินมื้อละสองมื้อละสามตก10,000 กีบ
มื้อละหรืออาทิตย์ละ
มื้อ
มื้อหนึ่ง2,000พู เอาจะเว้าแนวใด
มื้อหนึ่งอะ มื้อหนึ่ง1,100แต่ละ
เจ้าคือบ่หายน้ำไปเองค่ะ กันมื้อละนะ มันสิเหลือยังคันมื้อละ2,000กันจัง
1,100ก็เอาข้อยหาจ่ายแล้ว2,000 2,000ละกุ้มทิศครูบอก
ฮะ
2,000ละกุ้มทิศ
เออให้2,000ลดอาทิตย์หนึ่ง
ให้แล้ว
เออโอเค
มื้อนั้นเขาถือเงินไป3,000
เออให้อัน ให้ลดอาทิตย์หนึ่ง2,000นั่นให้ลดอาทิตย์หนึ่งนะได้มาแหละ
ทิศหน้าก็ ทิศหน้า
สบายดีสบายดีพี่น้องทุกทุกคน นั่น เบาเอ็มมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ จับ มากับขโมยคือเก่าไปได้ท้องแซ่บบ่กินข้าวนั่น
แซ่บสบายดีจ้าป้าลุง
คนละช่องต้องสบายดีช่องน้องนัทถ่ายคลิปกับน้องทองเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น้อย
อันผู้บ่าวมาเลยพี่น้องคน ไฮคิวมาแล้วไฮคิว
ทางนี้ก็สาวหมวยเพิ่นก็
โอ้ยเริ่มมา
มาหลิ้นนำอีกมื้อเด้อจ้า
สบายดีเสียงดูดจุดๆเนาะ แห้งเลือนดูได้หน่อย
<laughs>
มันยังอันนี้เบิ่งเบิ่งปัดปัดไปเบิ่ง
เดียว
ทางนี้ก็แพงกี้ แซ่บบ่แพงกี้
นางลูกตะวันได้แล้วบ่นางปิ่นนะ
สบายดีพี่ป้าอา
อยู่ในผู้เพิ่น
นางปิ่น
เอาน้องก็รับเด้อพี่น้องเด้อ
รับมาแต่ลบบ่
รับมาแต่รถผู้ ไปเบิ่งน้องอยู่ในก่อน
เบิ่งน้องไปหลังกำแพง
น้องปิ่นกะกำลังอัน
กล้วยเด้อกล้วยเด้อ
กล้วยน้องอ้าว <laughs> รับแล้วให้คิวน้อยเพิ่นนะ เออน่า รับปุ๋ยเลย รับมาแต่อันรถผู้พุ่นนะ ตะ น้องทองสบายดีเลยเนาะลืม จะเอโอ้ยจับบ่ได้เนาะรับ <laughs> บ่าวเอมเพิ่นก็มานำเลยพี่น้องเด้อมาหลายคนอยู่ พอดีกำลังมืดๆมาส่ำนี้พอดีเย็นๆ ลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องน้องทองก็กล้วยไฮคิว อยู่ <laughs>